สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ดูลูกสูบของเครื่องตัดหญ้า GX35 กันต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง ลูกสูบ GX35 ที่มี ลูกศรหรือเป็นสามเหลี่ยมชี้ไปนะครับ มันจะอยู่ฝั่ง ID ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใช้วิธีวัด ที่สลักแล้วก็ชายกระโปรง ดูว่าฝั่งไหนที่ มีค่าน้อยนะครับ วัดแล้วมันได้น้อยก็คือฝั่งนั้นเป็นฝั่ง ID นะ อันนี้เราก็จะมาดูการใส่แหวนนะครับ ว่า เครื่องตัดหญ้า GX35 มันจะใส่แหวนปากแหวนหันไปทางไหนนะครับ ซึ่งแหวนมันมีอยู่5ตัวนะครับ มีอยู่5ตัวมีแหวนอัดนะครับแหวนอัดตัวที่1ตัวที่2นะครับแล้วก็มีแหวนลาน ที่เป็นหยักๆนั่นแหละครับ การใส่สปริงมันไม่มี โทษทีครับการใส่ แหวนมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อันนี้มีสูตรตายตัว ใส่ยังไงก็ได้ครับขอให้ ปากแหวนไม่ตรงกันนะครับ ให้มันเยื้องกันนะ <coughs> ครับโทษครับ ให้มันเยื้องกันนะครับ ใส่เยื้องแบบไหนก็ได้ครับขอให้อย่าให้ตรงกัน แต่มันก็มีสูตรที่ว่า แต่มันก็ มี เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่าแหวนอัดเนี่ย แหวนอัดตัวที่1ตัวที่2เนี่ยควรจะหันไปทางฝั่งไอดีนะ ไม่ควรหันมาฝั่งไอเสีย ซึ่งแหวนอัดตัวที่1ตัวที่2มันจะหนานะครับ มันจะหนามันมิลเลยนะฮะ ส่วนแหวน บางๆนะครับแหวนกวาดน้ำมันนะที่อยู่ใกล้กับแหวนหยักๆแหวนลานนะมันจะบางแค่ครึ่งมิลเอง นะครับ ถ้าคุณใช้วิธีหันไปทาง ฝั่ง ID นะครับแหวนอัด ฝั่ง ID นะครับมันจะเยื้องกันหน่อยนึงนะ เยื้องกันมันจะไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็สังเกต แหวนอัดนะครับตัวที่1นะครับมันก็จะมีมนๆโค้งๆหน่อยนะครับตามเหลี่ยมมัน แหวนอัดตัวที่2มันก็จะเป็นคมๆหมดทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็พิจารณาการใส่ให้ ถูกต้องนะครับ หรือใกล้เคียง ต้องบอกก่อนว่า ช่างอุ๊ดไม่ได้ มีความรู้นะครับไม่ได้เก่งเรื่อง เครื่องยนต์นะครับ ก็ หัดทำกันไปครับเรียนรู้กันไป แต่ก็ ทำสูตรนี้ออกมาแล้วครับ เครื่องมันก็ แรงอัดดีนะเครื่องติดใช้งานได้โอเคนะก็เลยอยากจะมา แนะนำ เพื่อนๆนะครับหากช่างอุ๊ดพูดผิดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนช่างนะครับ มันก็จะมีสูตรหลายสูตรเนาะการใส่แหวนครับอาจจะเป็น สูตร กากบาทนะครับสูตร ตัว Y นะครับ สูตร ตรงเสาเสื้อก็หลายสูตรนะครับ มีทั้งสูตรที่นั่น แต่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่าให้ นะครับลูกศร มันชี้ข้างบนนะครับตัวแหวนทางอุจะใช้สูตรเนี่ย นะครับปากแหวนจะอยู่ประมาณที่ขีดช่างอุฉีดไว้นี่ครับ ช่างอุ นะครับแหวนนะครับมันจะอยู่ในร่องนะถ้าร่องสุดท้ายนี่ก็เป็น แหวนกวาดน้ำมันครับมี3ตัวนะครับแหวนหยักๆนี่นะครับ แนะนำหน่อยนึงนะครับ บางท่านอาจจะ หงายขึ้นนะครับ แต่ช่างอุ๊ดจะใช้วิธีคว่ำลงนะครับ เพราะว่า ช่างอุ๊ดคิดว่ามันน่าจะตอนมันชักขึ้นแล้วก็มันดูดลงมันน่าจะรีดน้ำมันลงได้ดีนะครับ ก็เลย ใช้วิธี คว่ำลงครับ ใครจะหงายขึ้นก็ไม่ผิดนะครับ คว่ำลงก็ไม่ผิดนะครับมันไม่มีผลอะไรที่ว่า แบบว่ามากมากจนรู้สึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าขนาดมอเตอร์ไซค์นะครับเขายังให้หงายขึ้นเนาะ แต่ว่า ช่างอุ๊ดก็จะใช้วิธีคว่ำลงนะครับ สูตรช่างอุ๊ดเข้าใจมาแบบนั้นนะผมก็งงนะ มีคว่ำมีหงายแล้วก็ใช้ได้นะครับ มันไม่ผิดแปลกอะไรขอให้ ใส่ ให้ถูกนะครับแหวนปากแหวนไม่ตรงก็ใช้ได้ มันจะผิดแปลกก็คือนี่แหละตอนใส่แหวนอัดกับ แหวนอัดตัวที่1ตัวที่2เนี่ยมีผลอย่างมากนะครับ เพราะอะไรถ้าเอาเราตัวที่2ไปใส่ตัวที่1นะ มันจะทำการสึกหรอของแหวนเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวที่2มันรับแรงอัดหรือว่า ทนความร้อนไม่ดีเหมือนตัวที่1นะครับซึ่งตัวที่1เขาออกแบบมาดีนะครับ ซึ่งใน แหวน ลานแหวนกวาดน้ำมันเนี่ย ครับมันออกแบบมาเพื่อให้ กวาดน้ำมันชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วแหวนลานแหวนกวาด น้ำมันตามผนังเสื้อสูบนะครับที่มัน เกิดไอนะครับเกิดไอละอองนะครับไปติดกับผนังเสื้อสูบเนี่ย มันก็จะมีรูนะครับ1 2 3อยู่ข้างๆนะครับรูมันมีเฉพาะ ในแหวนกวาดนะครับข้างบนแหวนอัด2ตัวเนี่ยไม่มีรูนะฮะ ซึ่งแหวนอัด2ตัวข้างบนมันจะทำหน้าที่ของเขาก็คือแหวนอัดนะครับชื่อเขาก็บอกแล้วว่าใช้อัด เพื่อจุดระเบิดแล้วก็เพื่อรับแรง ระเบิด ไม่ให้แรงอัดมันลงมาในห้องเครื่องนะครับ คือแรงระเบิดมันบังคับให้อยู่ในห้องเผาไหม้เพราะ แหวน2ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ สกัดนะครับสกัด แรงระเบิดแรงอัดที่จะลงห้องเครื่องด้วยนะครับหน้าที่ของมัน ส่วนนั้นกวาดก็หน้าที่ก็อย่างว่ากวาดน้ำมันนะครับตามผนังเสื้อสูบ เพื่อให้มันไหลกลับนะครับไหลกลับรู3รูนั่นนะครับ ไม่พูดง่ายๆก็คือ ไม่ให้มันขึ้นห้องเผาไหม้ แต่ถ้ามันสึกเมื่อไรนะครับน้ำมันเครื่องมันเล็ดลอดขึ้นนะครับ บางคนอาจจะถามว่าแล้วน้ำมันเครื่องมันขึ้นไปเลี้ยง แหวนอัดตัวที่2ตัวที่3ไหมนะครับ ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันขึ้นไปนะแต่ขึ้นไม่เยอะนะครับ มันอาจจะขึ้นไปตามร่องแหวนนะครับ แล้วมันอาจจะขึ้นไปแค่ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยมันอาจจะ แหวนอัดตัวที่2มัน โทษทีแหวนอัดตัวที่1นะครับมันอาจจะขึ้นไม่ถึงก็นิดเดียวนะครับแต่แหวนอัดตัวที่2นี่ผมว่ามันขึ้นได้นะ เพราะว่ามันอาจจะขึ้นตามร่องแหวนนะครับ นิดเดียวนะผมในใจผมนะ หรือเพื่อนช่างว่าอะไรก็แย้งมานะครับ แต่ถ้า ปากแหวน กวาดกับแหวนลานชิดกันดีนะครับชิดกันดีต้องบอกว่าชิดกันดี ก็โอกาสที่น้ำมันเครื่องนะครับ จะเล็ดลอดไปหาแหวนอัดตัวที่2แล้วก็ตัวที่1นี่ก็คงยากนะครับ คงจะขึ้นได้น้อยนะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ สูตรที่เขาว่า สูตร ตัว Y ตัวอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยครับเราจะใส่อย่างนี้แล้วก็ คือใส่ทางฝั่ง ID นี่ จะเป็น แหวนอัดนะครับตัวที่1ตัวที่2หันปากแหวนไปตั้ง นั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายที่หางตัว Y เนี่ย ช่างก็จะใช้สูตรนะครับ ใช้ใส่แหวนตรงข้างๆจะเป็นแหวนขวดแปรๆนั่นนะครับ เขาไม่นิยมมาใส่ตรงให้มันตรงสลักนะเพราะว่า ตรงนี้มันบางครับผม พอมันบางทีนี้ มันจะทำให้แรงอัดหรือการรีดไม่ดี เขาเลยแนะนำให้มาใส่ตรงที่มัน มีความหนานะครับ ฝั่งนี้มันหนา อันนี้ก็เป็น ID นะ อันนี้ก็เป็น ไอเสียนะครับ ซึ่งฝั่งไอเสียมันหนา หนากว่าฝั่งนั้นอยู่แล้วมันรับแรงกระทะได้ดีนะ ปากแหวนช่างวุฒิก็ใช้สูตรนี้นะเพื่อหันลงมา ให้มันอยู่ฝั่งตรงข้าม ID และไอเสียไปนะ ก็คืออย่าไปเน้นตรง สลักนะครับถ้าตรงสลักมันก็ไม่ดี เนี่ยช่างวุฒิก็จะเอาปากแหวนนะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับปากแหวนมาตรงที่หางตัว Y นะครับ แล้วก็ ใช้คว่ำลงนะครับแล้วก็แหวนกวาดอีกตัวหนึ่งนะครับตัว แปรๆนั่นที่หนาครึ่งมิลนะครับก็ เอามาเยื้องกันแค่ประมาณสัก เซนนะครับ เซนกว่าๆนะครับก็เยื้องกันนะครับมันจะอยู่บนอยู่ล่างนะครับแหวน3ตัวเนี่ย โทษทีนะครับ ก็ มันก็มี3ตัวตัวหนึ่งก็เยื้องอันนี้อีกตัวหนึ่งก็เยื้องไปนะครับ ให้มันตรงตามที่ขีดไว้นะครับหรือ ห่างได้นิดหน่อยนะครับเหมือนถ้าคุณว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับมันมี3ตัว ตัวนี้ก็เอามาใส่ฝั่งนี้มันก็เยื้อง ก็คือจัดยังไงก็ได้ให้มันไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าการทำงานมันชักขึ้นชักลงในกระบอกสูบเรื่อยๆมันอาจจะมี การไหลการเลื่อนนะครับมันไม่อยู่กับที่นะ บางท่านอาจจะบอกว่าเราใส่ไปอย่างนี้มัน ถอดออกมามันก็ต้องอยู่เหมือนเดิมมันไม่แน่นอนนะครับบางครั้งมันก็ค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆไปแต่มันไม่ไปทันทีทันใดนะ มันจะนานๆไปนะครับ 3-4 พันรอบหรือค่อยเคลื่อนทีละมิลคือละครึ่งมิลอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ผมเดาเอานะครับ ก็ข้างบนก็เป็นแหวนอัดนะสังเกตให้ดี แหวนอัดตัวที่1ตัวที่2ตัวที่1นะ มันจะมีความมนๆนิดนึงนะครับ มันไม่คมนะมันจะมีมนด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็มีคมนะ ส่วนแหวนอัดตัวที่2มันจะมีเป็นคมๆทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็เลือกใส่ให้ถูกนะถ้าใส่ไม่ถูกนี่ก็ การเข้านะครับ คือติดไหมรถมันติดนะแต่ว่า อายุการใช้งานที่ว่าแหวนมันจะหลวมไวสึกไวหรือว่ากำลังอัดมันจะตกเนี่ยมันมีในอนาคตข้างหน้านะ อาจจะเร็วขึ้นนะ ถ้าเราใส่ถูกต้องอาจจะได้สัก5 ปีเอาพูดยังไงยกตัวอย่างนะ5 ปี แต่ถ้าเราใส่แหวนอัดตัวที่1ตัวที่2สลับกันอายุการใช้งานมันก็น่าจะเหลือสัก2 ปีครึ่งประมาณนี้นะ อันนี้ผมเปรียบเทียบยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเอาสูตรตัวนี้ก็ได้นะ แต่ช่างอุดก็แนะนำให้ใช้สูตรตัวนี้แหละสูตรที่ช่างอุด ประกอบเครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับ บางคนเอามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามาแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเอาแบบนั้นก็ได้แต่ขออย่างเดียวให้เยื้องไม่ตรงรูสลักก็พอนะครับสำคัญ เพราะว่าตรงรูสลักมันบางนะ ให้เยื้องนะครับ แรงอัดก็ไม่หนีกันมากครับถ้าเอาแบบนี้นะ ก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรเนาะ ลองทำหลายๆสูตรหลายวิธีดูนะครับสูตรไหนดีก็เอาสูตรนั้นนะแต่สูตรนี้ ช่างอุดว่าดีนะครับก็เลยเอามาแนะนำให้ เพื่อนๆได้ ทำตามนะครับ หรือใครมีสูตรอะไรดีก็มาแชร์กันนะครับ นะฮะ ผนังหนาครับทาง ฝั่งนี้เราควรหันปากแหวนตรงที่ใส่นาๆนะ แล้วก็แหวนอัดตัวที่1ตัวที่2แนะนำให้ หันขึ้นไปทางฝั่ง ID นะครับ ปากแหวนลานกับแหวนกวดน้ำมันควรจะหันมาฝั่งไอเสียนะครับ สูตรที่ช่างอุดใช้ ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแนวทางในการเรียงปากแหวน สำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ต้องการฝึกทำไปกับช่างอุดนะครับ ต้องออกตัวก่อนช่างอุดไม่ได้เก่งนะครับ แต่ก็เรียนรู้นะครับ กันไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ